Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ รวบรวมเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ปรากฏอยู่ในบทประพันธ์ปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ โดยอาจารย์อิเคดะ ทำให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและประทับใจไปกับเนื้อหาอันทรงคุณค่าของบทความนี้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ episode ที่ 18 แด่ผู้นำฝ่ายอนาคต ผมนายเทพกร ชยาวิวัฒน์กุล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ กิจกรรมของฝ่ายอนาคตของสมาคมโซคาประกอบด้วยแผนกประถม แผนกมัธยม และแผนกเตรียมอุดม อาจารย์อิเคดะแสดงความชื่นชมจากใจจริงต่อความเพียรพยายามอุทิศทุ่มเทของผู้นำของฝ่ายอนาคต ผู้ที่นอกจากต้องทำกิจกรรมของสมาคมโซคาแล้วยังต้องใช้เวลาในการช่วยดูแลเอาใจใส่สมาชิกวัยเยาว์ผู้ล้ำค่าของเราด้วย ในปี 1995 อาจารย์อิเคดะได้มอบชื่อกลุ่มทูตแห่งศตวรรษที่ 21 แก่ผู้นำของฝ่ายอนาคต ผู้ที่ทำงานให้การอบอุ้มผู้นำแห่งการเผยแผ่ธรรมในศตวรรษที่ 21 แต่ละแผนกในฝ่ายอนาคตได้ก่อตั้งขึ้นจากข้อเสนอของอาจารย์อิเคดะขณะที่อาจารย์โทดะเป็นประธานสมาคมโซคา หลายๆเขตทั่วประเทศญี่ปุ่นได้จัดกลุ่มและทำกิจกรรมสำหรับเด็กๆแต่ยังไม่มีโครงสร้างฝ่ายอนาคตของสมาคมโซคาโดยรวมดังเช่นทุกวันนี้ ท่านจึงมอบวิสัยทัศน์ในการแผ่ขยายและเสริมโครงสร้างระบบการให้แข็งแกร่งเพื่อกิจกรรมของพวกเขาในอนาคต ในปี 1964 อาจารย์อิเคดะก่อตั้งแผนกมัธยมและแผนกเตรียมอุดม ท่านเสนอให้หัวหน้ายุวชนในขณะนั้น ช่วยแต่งตั้งผู้มีความสามารถที่สุดของฝ่ายยุวชนให้เป็นผู้นำในแผนกที่ก่อตั้งใหม่นี้ ท่านต้องการสร้างบรรยากาศที่ยุวชนที่สดใสรุ่นต่อไป สามารถได้รับแนวทางที่สร้างแรงบันดาลใจ คำชี้นำ และความเป็นผู้นำจากยุวชนรุ่นพี่ที่ไว้วางใจได้ เพื่อให้พวกเขาสามารถพัฒนาศักยภาพได้อย่างเต็มที่ที่สุดขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาของตัวเองเป็นอันดับแรก นับตั้งแต่ก่อตั้งแผนกเตรียมอุดมซึ่งเป็นแผนกแรกของฝ่ายอนาคต แผนกเตรียมอุดมได้สร้างกระแสธารแห่งผู้มีความสามารถอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผู้นำของสมาคมโซคาจำนวนมาก ล้วนได้รับการฝึกฝนมาจากฝ่ายอนาคต อาจารย์อิเคดะ ยกตัวอย่างสุภาษิตตะวันออกที่กล่าวว่า ยุวชน ควรได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพ ความปรารถนาที่จริงใจ และจริงจังในการอบอุ้มรุ่นน้อง เพื่อว่าพวกเขาจะกลายเป็นผู้ที่มีความสามารถยิ่งกว่าเรา การสื่อสารด้วยใจถึงใจกับพวกเขา และความมุ่งมั่นในการสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาด้วยชีวิตของเรา และทำเป็นตัวอย่าง คือประเพณีของสมาคมโซคา ในการสร้างอบรมยุวชน ในช่วงเวลาที่อาจารย์อิเคดะเป็นสมาชิกฝ่ายยุวชน ท่านมักตั้งใจพูดคุยกับเด็กๆที่อยู่ในครอบครัวที่ให้ใช้บ้านเป็นที่จัดประชุม ท่านพูดคุยกับพวกเขาเหมือนเพื่อนวัยเยาว์และมอบการส่งเสริมกำลังใจอย่างจริงใจ ทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่สุดที่พวกเราสามารถเหลือไว้ในอนาคตก็คือ ผู้มีความสามารถ ไม่มีผู้ใดที่มีความสามารถ และพิเศษยิ่งไปกว่าผู้ที่สามารถค้นพบและอบรมบ่มเพาะให้แต่ละคนแต่ละคนเป็นบุคคลแห่งคำมั่นสัญญา และมีความสามารถในกระบวนการของการอบอุ้มผู้อื่น เราก็ขัดเกลาและทำให้ตัวเราเองเพียบพร้อมสมบูรณ์ได้ด้วยเช่นกัน และพบกับ Podcast ความคิดคำนึงเกี่ยวกับปฏิวัติมนุษย์-ใหม่ได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ